มาถึงเรื่องราวประเด็นร้อนในบ่ายของวันนี้ครับจะเป็นเรื่องที่ตั้งใจว่าจะพูดเมื่อเช้านี้แต่ว่าไม่ได้พูดเวลาไม่พอนะครับก็เลยยกยอดมากับเรื่องราวของการจัดเวทีคาดความมุ่งหวัง
อืม ครับ
ของ ภาคประชาสังคมนะครับต่อผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือเน้นที่เทศบาลนครและก็ทางด้านอบจ.ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
อบจ ครับในพื้นที่จังหวัดอุบลนะครับ
จากทางด้าน คุณนพพรก็มีการรายงานผ่านไปที่ทาง เขาเรียกว่าทางด้าน Facebook นะครับซึ่งก็มีคนแชร์แต่ว่าอาจจะน้อยกว่าตอนช่วงบ่ายนะฮะช่วงบ่ายของ
ครับ อืม
ช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ผ่านมาครับเราไปดูบรรยากาศกันนะฮะเป็นประเด็นร้อนของวันนี้ครับ
ช่วงเย็นช่วงเย็น ครับ
ครับคุณชลทิศครับ
ครับโอ้ยครับก็ต้องอัน อ่า
เพราะว่าคุณมีส่วนร่วมไงนะฮะจะได้
อ๋อครับครับครับได้ครับได้ครับคือผมกำลังจะขอบคุณทีมงานของนักศึกษานะครับกสวปรุ่น11นะครับเขาช่วยงานกันดีมาก
ครับผม ฮะ อือฮึ
นะครับเหมือนกับจ้างออกไนมาเลยนะครับเก่งเก่งเก่งนะครับต้องชื่นชมในตัวนี้
อืม ฮะ ครับ
นะครับเอาไปดูสรุปนะครับโดยทางอาจารย์นพพร พันธุ์เพ็งนะครับที่สรุปเนื้อหามาให้นะครับในการเสวนาในวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ บอกว่าภาคประชาชนนะครับภาคประชาชนมุ่งหวังเลือกนายกและสทยกทีมเดียวกันนะครับต้องการมีนายกวิสัยทัศน์และซื่อสัตย์นะครับฟื้นเมืองอุบลนะครับรองกลับมาเป็น เมืองรองกลับมาเป็นเมืองเอกอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งช่วงเช้าวันเสาร์ที่ 20 เมษายนที่ผ่านมานะครับเวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะครับรายงานโดยอาจารย์นพพร พันธุ์เพ็งนะครับในฐานะประธานมูลนิธิสื่อสร้างสุขนะครับซึ่งก็ได้รับเชิญจากทางนักศึกษาภาคกสวปรุ่นที่ 11 นะครับสาขาการปกครองท้องถิ่นคณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการในหัวข้อความมุ่งหวังของคนอุบลต่อการพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานีของผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่ห้องบุษยรัตน์ชั้น 2นะครับซึ่งก็มีตัวแทนจากฝ่ายวิชาการหอการค้านักบริหารภาคประชาชนและก็สื่อมวลชนนะครับร่วมเป็นวิทยากรในวันนั้นด้วยนะครับซึ่งทางอาจารย์นพพรนะครับก็ได้ บันทึกประเด็นนะครับ ประเด็นข้อคิดนะครับท่านบอกว่าจากได้อะไรนะครับ ข้อคิดจะมีอะไรบ้างนะครับ คนแรกนะครับ ก็คือดร.กิติรัตน์ศรีหบัตรนะครับอาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์นะครับ
รัฐประศาส
รัฐประศาสนศาสตร์นะครับรัฐประศาสนศาสตร์นะครับครับบอกว่าข้อมุ่งหวังนะครับข้อมุ่งหวังให้ผู้บริหารอบทนะครับท่านบอกว่านะครับอยากให้ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับแต่
นศาสตร์
แต่ให้พ้นกรอบเดิมๆนะครับเพื่อดึงนักท่องเที่ยวด้วย กิจกรรมใหม่ๆนะครับอย่างเช่นก็ยกตัวอย่างจากจังหวัดบุรีรัมย์อย่างนี้นะครับ
ครับ
มีกิจกรรมใหม่ๆด้วยนะครับ
ตัวอย่างของกิจกรรมใหม่ๆก็อย่างเช่นงานสงกรานต์นะ
นะฮะ
ของบุรีรัมย์แล้วก็รวมทั้งการจัดสร้างพวกช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็รวมถึงอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของอะไรนะ มีการ
จัดเสวนาจัดกัญชาหรือเปล่า
กัญชากัญชง 360 องศา
กัญชากัญชง 300 องศาครับ
ซึ่งก็ทำให้คนนี้เข้าไปเที่ยวบุรีรัมย์และก็เป็นการสร้างรายได้ให้แก่บุรีรัมย์ด้วยนี่คือคล้ายๆอย่างนี้
ครับ
มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวแต่ว่าให้พ้นจากกรอบงานแห่เทียนพรรษาแบิบนี้ครับผม
เด มๆครับ
นะฮะ
หัวข้อที่2ท่านบอกว่านะครับในการจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับแก้ปัญหาควันพิษนะครับและก็เพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วยนะครับ
อือฮึ ครับ
ข้อต่อมานะครับการแก้ปัญหาน้ำท่วมนะครับท่านบอกว่า ควรจะระดมนะครับผู้รู้มาแก้ปัญหาล่วงหน้าอย่างเป็นระบบนะครับ
คือไม่ใช่ว่าแก้ปัญหาแบบเดิมๆนะฮะดูอาจารย์ท่านจะพูดมาหลายครั้งแล้วนะเรื่องนี้นะเวทีปกเกล้าก็
เก่าๆ <laughs>
<laughs>
นะ
รู้สึกอัดอั้นตันดังนะครับผม
ผมว่าจะเสนอแนวความคิดแบบบู๊ในตามธรรมเนียมสื่อมวลชนพอเห็นอาจารย์นะผมถอย
<laughs> กลัวสู้บูสู้ไม่เท่านะ
จริงๆจริงๆอารมณ์แบบนี้มันต้องสื่อมวลชนเลยนะ
ต้อง ท่านเสนอจริงๆแล้ว มันเป็นมวยของนักวิชาการต้องเป็นมวยบ็อกเซอร์ใช่ไหม
ผมเลยกลับมาเป็นนักวิชาการแทน
<laughs> สื่อมวลชนกลายเป็นนักวิชาการนักวิชาการกลายเป็นสื่อมวลชนทีนี้
แนวคิด ก็ว่ากันไปนะครับหัวข้อที่2นะครับ ท่านบอกในเรื่องของคุณลักษณะของผู้บริหารอปทนี้นะครับท่านอยากให้ เป็นนายกอบทเป็นคนดีนะครับอยากได้นายกอบทเป็นคนดีมีคุณธรรมไม่คอร์รัปชันนะครับและก็ควบคุมบริวารไม่ให้แสวงหาผลประโยชน์จากตำแหน่งนะครับโอ้ถ้าทำได้นี่ดีมากทีเดียวนะครับ
อือฮึ
ส่วนท่านที่2นะครับท่าน คุณนิมิตสิทธิไตรนะครับประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับในเรื่องความมุ่งหวังของผู้บริหารนี้ครับท่านบอกว่า อย่าให้ฟังเสียงประชาชนนะครับและสร้างการมีส่วนร่วมนะครับอย่างเช่นการจัดการขยะเหล่านี้นะครับ การจัดการขยะพวกนี้นะครับ และข้อที่2นะครับผู้บริหารอปทนะครับแต่ละระดับนะครับควรมีการพูดคุยกันนะครับทำงานร่วมกันระหว่างอบจ.เทศบาลและอบต.นะครับไม่ใช่ดูแลเฉพาะพื้นที่ของตนเองนะครับและหากต่างคนต่างทำนะครับอันนี้ก็คือจะไม่เกิดผลประโยชน์เท่าไหร่นักนะครับ
รู้สึกประเด็นนี้มีคนพูดหลายคนนะ คุณชลธิศเองก็พูดคุณอัชวันก็พูด
ครับ ครับ
แล้วก็ทางด้านท่านปราโมทก็พูดนะฮะแล้วก็คุณนิมิตเองก็พูดเหมือนกัน
แสดงว่าแนวคิดตรงกัน
คือแนวคิดตรงกันคืออยากจะให้ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอบจ.ไม่ว่าจะเป็นเทศบาล
ครับ แต่ละพื้นที่คุยกันหน่อยไหม
เพื่อพูดเชื่อมเนื้อหาเข้าหากันไม่ใช่ว่าต่างคนต่างทำอันนี้ตรงกันมากทีเดียวนะครับ
ครับ และก็อีกข้อหนึ่งนะครับผู้บริหารอบทและก็สทในเขตเทศบาลนครอุบลนะครับ
ครับ
ควรจะเป็นทีมเดียวกันนะครับก็คือลักษณะการเลือกควรจะเป็นทีมเดียวกันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นคนละทีมนี้นะครับต้องเอาผลประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่เป็นตัวตั้งนะครับ
อืม ครับ คือถ้าเผื่อเป็นคนละทีมจริงก็อยากจะให้มีการพูดคุยกันเอายึดเอาผลประโยชน์ของประชาชนนี้เป็นตัวตั้งไม่ใช่ว่าต่างคนต่างตั้งแง่ใส่กันแล้วมันก็เลยพัฒนาอะไรไม่ได้ประมาณนี้ครับ
มอง ครับ ทำ ครับเพราะว่าที่ผ่านมานะครับ ไม่ใช่เหมือนอดีตที่ผ่านมาท่านบอกว่านะครับ ทำให้ประชาชนเสียประโยชน์และก็พื้นที่ขาดการพัฒนาของเมืองกลายเป็นเมืองรองนั่นไง
จากเมืองเอกกลายเป็นเมืองรองนะครับผม
ครับ ข้อที่3นะครับการบริหารเทศบาลนครอุบลนะครับบริหารจะต้องให้ความสำคัญกับครูนะครับ ก็คือการศึกษาคลังก็คืองบประมาณช่างสาธารณูปโภคหมอก็คือสาธารณสุขนะครับวันนี้โดนเลยนะครับ
อืม แต่ก่อนนี้เราบอกว่าเวียงวังคลังนา
ใช่ใช่อันนี้คล้ายๆกันนะ
อ่าฮะใช่ไหม อันนี้ก็เป็นอะไรนะเริ่มต้นจากการศึกษา
ครูคลังช่างหมอ
อ่า ครูคลังช่างหมอนะครับผม
ครับ ท่านที่3นะครับนายแพทย์ปราโมทศรีสำอางนะครับรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีนะครับหัวข้อความมุ่งหวังนี้นะครับท่าน รองปราโมทนะครับท่านรองปราโมทนี่ท่านบอกไว้นะครับว่า ควรจะมีการทำแผง ผังเมืองนะครับ Master City นะครับให้ชัดเจน และมีการบริหารอย่าง ไปในทางทิศทางเดียวกันในระยะยาวนะครับอย่างเช่น พื้นที่สีเขียวระบบการระบายน้ำนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่2นะครับจัดทำฉันทามตินะครับอุบลฟอรัมนะครับให้ทุกภาคส่วนในเขตเทศบาลนครได้ถกแถลงแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นนะครับเพื่อหาข้อสรุปในการพัฒนาเมืองเพื่อกำหนดเป็นนโยบายของผู้บริหารอบท.ต่อไปแน่
คือท่านบอกว่าจุดอ่อนของอุบลเรานี่คือไม่มีฉันทามติของการบริหารงาน
นะครับ ครับ
คือต่างคนต่างทำไม่มีข้อตกลงคล้ายๆกับว่าเป็นเมืองที่ ไม่มีข้อ ไม่ข้อคิดเห็นที่ว่าควรจะทำ1 2 3ไม่มีคืออยากจะใครอยากจะทำอะไรก็ทำไปแบบนี้ครับ
ฉันจะทำอะไรก็ทำ
ต่างคนต่างทำก็เลยบอกว่าน่าจะมีการจัดเป็นอุบลฟอรัมแล้วก็ให้คนนี้มาพูดคุยกันแล้วก็ตกลงกันว่าทิศทางของการพัฒนาเมืองอย่างเช่นการทำผังเมืองนี่จะต้องทำยังไงบ้างแต่ว่าให้เป็นข้อตกลงร่วมกันประมาณนี้ครับเรียกว่าอุบลฟอรัมนะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ คุณลักษณะของผู้บริหารอปทนี้นะครับท่านมองว่าผู้บริหารต้องมีประสบการณ์ในการทำงานมาก่อนนะครับและต้องมีการเตรียมคนเข้ามาทำงานด้วยนะครับ
โดยยกตัวอย่างของประเทศสิงคโปร์นะฮะสิงคโปร์นี่กว่าที่ลีกวนยูนะครับจะให้ลูกมาเป็นผู้บริหารนี่เขาก็เตรียมลูกตัวเองนี่เป็นเวลายาวนานมากนะครับและก็จนกลายเป็นขุนพลคนหนึ่งของสิงคโปร์ด้วยและมารับช่วงต่อไป
อืม
และก็ขณะเดียวกันท่านก็ยกตัวอย่างของทางด้านญี่ปุ่นที่ให้บทบาทสำคัญต่อทางด้าน เขาเรียกว่าท้องถิ่น
ครับ
แต่ว่าท้องถิ่นเองคนที่มาบริหารต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ประมาณนี้ครับท่านก็อยากจะให้ผู้บริหารของอปทบ้านเรานี่ครับ
อือฮึ ครับทำอย่างนี้บ้าง
คล้ายๆว่าเป็นคนไม่ใช่ว่าคนที่ไร้ประสบการณ์ขึ้นมาเป็นผู้บริหารแล้วมาลองผิดลองถูกประมาณนี้ครับ
อืม ใช่ใช่ใช่นะครับ
นะฮะ
อีกข้อหนึ่งนะครับท่านบอกว่าผู้บริหารท้องถิ่นนะครับต้องมีความเข้าใจพื้นที่ของตัวเอง
อ่า
และมีความรู้ในการจัดการปัญหาพื้นที่ อันนี้ชัดเจนนะถ้าไม่มีความรู้ไม่มีข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ตัวเองเนี่ยก็ทำงาน
ครับ อืม อืมฮึ
ยากลำบากนะครับ
ฮะ
ไปที่คนที่4นะครับนาง อัชวรรณนะครับพันมีคณะทำงานแก้ไขปัญหาที่ดินที่อยู่อาศัยนะครับ ในหัวข้อความมุ่งหวังของปทนะครับท่านบอกว่าอยากให้สนับสนุนให้ชุมชนรวมกลุ่มทำงานพึ่งพาตนเองนะครับ
อืม
ข้อที่2นะครับฟังความคิดเห็นของประชาชนและรับรู้ปัญหา ของประชาชนอย่างแท้จริงนะครับข้อที่3นะครับทำงานเชิงรุกนะครับอย่ารอให้เกิดปัญหาจนชุมชนเดือดร้อนนะครับและเดินประท้วงจึงเข้ามาแก้ปัญหานะครับข้อที่4นะครับข้าราชการในอปทนะครับต้องให้การบริการนะครับ อย่างเสมอภาคแก่ทุกคนไม่เลือกปฏิบัตินะครับและก็ผู้บริหารอปทนะครับแต่ละระดับนะครับต้องทำงานร่วมกันนะครับอย่างเช่นอบจ.กับเทศบาลนะครับส่วนคุณลักษณะของผู้บริหารอปทนะครับ บอกว่านะครับต้องมีความซื่อสัตย์นะครับโดยให้ดูจากผลงานในอดีตแน่นะครับ
อืม ครับ
และคนต่อไปครับอาจารย์
คนต่อไปนี่ก็เป็นทางด้านนายกสมาคมสื่อมวลชนอุบลราชธานีนะครับแต่ว่าพูดเหมือนนักวิชาการครับผมนะฮะแทนที่จะม
โดยขี โมยซีน
<laughs> ลักษณะกระเฮียดกระหือรือนะกันแนะกันแหนกันแนะกันแหนนะครับหรือว่าจิกกัดนะครับปรากฏว่ามีคนแย่งซีนไปเรียบร้อยแล้วครับเลยเปลี่ยนท่าทีเป็นนอบน้อมถ่อมตนทีนี้ครับผม
อย่างนี้นะครับ คนพูดสุดท้ายจะอย่างนี้นะครับ
<laughs>
ครับ
อ้าวจบแล้ว
เอาไปต่อใช่ไหมครับอ๋อ
ครับผม
คนสุดท้ายนะครับนายกสมาคมสื่อมวลชนอุบลราชธานีนะครับ ก็บอกว่าความมุ่งหวังนะครับก็บอกว่านะครับการบริหารบุคคลนะครับจะทำอย่างไรให้คนในวงการในองค์กรนะครับทำงานไปในทิศทางเดียวกันและนายกกับสท.ทำงานด้วยกันได้นะครับในเรื่องของการพัฒนาเมืองนะครับไม่อยากให้ เน้นเรื่องการก่อสร้างวัตถุนะครับแต่ให้เน้นการพัฒนาทางด้านสังคมนะครับผ่านวัฒนธรรมประเพณีนะครับส่วนคุณลักษณะของผู้บริหารนะครับ ผู้บริหารนะครับต้องมีความซื่อสัตย์มีจริยธรรมมีจรรยาบรรณในการบริหารนะครับนี่คืออันนี้ทั้งหมดนี้ครับทั้งหมดนั่นก็คือประเด็นสำคัญนะครับที่จะท้อนความคิดเห็นและก็ความต้องการของวิทยากรทั้ง5ท่านนะครับ
ดูว่าเหมือนกับนายกชลธิศเองเขาก็บอกว่าคือไม่เน้นความโปร่งใสแต่ว่าเน้นความซื่อสัตย์ไม่ใช่เหรอ
รายงานโดยคุณนพพร ครับ ซื่อสัตย์
ครับทำไมถึงไม่เน้นความโปร่งใสเพราะอะไรล่ะครับ
ครับ <laughs> ครับคือ
โอ้ยตัวเองยังบอกเองก็ยังลืมหัวความเจ้าของอยู่มาขยายความ
ก็รายงานตามคุณนพพร <laughs> รายงานมานะครับคือความโปร่งใสนะครับผมบอกว่าบางทีความโปร่งใสมันทำกันขึ้นมาได้ไง
อือฮึ
นะครับสามารถที่จะทำเอกสารอะไรขึ้นมาได้นะครับแต่ความโปร่งใสโอเคแน่นอนมันตรวจสอบทางกฎหมายได้ก็ถือว่าความโปร่งใสในระดับหนึ่งก็เป็นเรื่องดีนะครับแต่ถ้าหากคุณมีความซื่อสัตย์กับตัวเองนี้นะครับมันจะอยู่เหนือความโปร่งใสนะครับแน่นอนคุณต้องทำทุกอย่างให้ดูดีแล้วก็ตามหลักจริยธรรมจรรยาบรรณนะครับมันก็เหนือความโปร่งใสด้วยนะครับก็เลยอยากให้เน้นเรื่องนี้นะครับ
อือฮึ ครับ ก็ย้ำว่าทั้งหมดนี้นะครับเป็นความมุ่งหวัง
ครับ
ของทางด้านตัวแทนซึ่งผมใช้คำว่าเป็นตัวแทนของทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาคนักวิชาการไม่ว่าจะเป็นภาคหอการค้าไม่ว่าจะเป็นภาคราชการภาคของประชาชนประชาสังคมและก็ภาคของสื่อมวลชนทั้งหมด 5ด้านว่าสะท้อนซึ่งก็มีจุดร่วมกันก็คือการมีส่วนร่วมและก็การที่จะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารนี้มีการพูดคุยกันในแต่ละระดับหันหน้าคุยกัน
อือฮึ ครับ หันหน้าคุยกัน อือฮึ
แล้วก็อยากจะให้มีความซื่อสัตย์นะครับแล้วก็
ใช่ๆอันนี้ก็สำคัญ
อาจจะพูดถึงในส่วนของการที่จะเปลี่ยนจากเมืองรองให้กลับมาเป็นเมืองเอกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราสะท้อนออกมานะครับจากการจัดงานโดยทางด้านนักศึกษากสบป.รุ่นที่
อือฮึ
11 ที่ห้องบุษยรัตน์นะครับชั้น
ครับ
2 ของคณะมนุษยศาสตร์และก็สังคมศาสตร์เมื่อวันเสาร์ที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ครับ ครับซึ่งคุณผู้ฟังก็สามารถชมได้ทาง Connect
ย้อนหลังนะฮะครับ
นะ Ubon Connect ได้นะครับ
สามารถชมย้อนหลังได้ที่อุบลคอนเน็กนะครับ
ครับ
ก็ คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนน่าจะเข้าไปศึกษาได้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเสียงสะท้อนจริงๆนะฮะ
อือฮึ ใช่ๆ
เนื่องจากว่าแต่ละคนที่พูดมานี่คือถอดบทเรียนของตัวเองเลยนะครับมุมมองที่สั่งสมมาไม่ใช่ว่าคิดกันเฉพาะหน้าตรงนั้นนะครับ
ใช่ๆ ครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันถ้าเผื่อใครมีโอกาสก็อยากจะให้ไปฟังการฟังวิสัยทัศน์ของผู้สมัครนะครับซึ่งจัดขึ้นอยู่ที่ ทุ่งศรีเมืองตอนเย็นด้วยควบคู่กันนะครับ
ทุ่งศรีเมือง ครับอือฮึ
นะฮะเพราะว่าทางด้าน ทุ่งศรีเมืองเองก็ได้มีการสะท้อนนะครับ ในส่วนของคำถามนะครับ และก็ทางด้านผู้สมัครเองก็ตอบด้วยนะครับ
อือฮึ
นะฮะทีนี้ไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับ ถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปศูนย์รถยนต์อุบลสวิต1997ถนนคลังอาวุธนะครับซึ่งเขาก็มีเครื่องมือครบครันทันสมัยและก็คิดค่าบริการนี้ เรียกว่าประหยัดไปถึง 30% ของศูนย์บริการครับนอกจากนั้นก็ยังมีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณรวมถึงการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง LPG และก็ CNG นะครับล่าสุดนี้เสียแจ้ไพบูลย์ครับเกรงว่าจะรวยช้าครับเปิดบริการอีกแล้วครับท่านเป็นสถานตรวจสภาพรถเอกชนอุบลเซอร์วิส1997ครับและก็เป็นการเปิดบริการแบบม้วนเดียวจบนะครับนั่นคือมาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอน One Stop Service ครับเปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 17 นาฬิกาตั้งแต่การบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์การรับทำพรบต่อทะเบียนการรับตรวจสภาพใบขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส LPG NGV รับทำประกันภัยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 และที่เป็นไฮไลท์ครับ รับฝากต่อทะเบียนให้ด้วยครับรถมาเอกสารมาคนมาเงินมาที่เหลืออุบลสวิตบริหารจัดการให้แล้วสรรพนะครับพอเสร็จสรรพแล้วก็โทรแจ้งอ้าวคุณชลทิศเรียบร้อยมารับเอกสารคืนได้นะครับตอนนี้ต่อให้เรียบร้อยแล้วครับโอ้ยชีวิตนี่มันง่ายจริงๆเลยครับผม
ครับ สะดวกสบายไม่ต้องเสียเวลา
สะดวกสบายเลยครับเอารถไปเอาเอกสารไปแล้วก็นั่งแท็กซี่กลับไปทำงานต่อเดี๋ยวพอเสร็จเขาโทรแจ้งให้มารับรถคืนครับแค่นี้เองครับโทรสอบถามเลยมันแมนอีดีอยู่บอกว่าขึ้นตัวกันซื่อๆบอกว่าท่าน062นะครับ201
อืม ครับ
5510อุบลสวิต1997ถนนคลังอาวุธทางไปโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการครับ
ครับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับอยากได้ลูกบอล Elite Fire นะครับไว้ป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับ Elite Fire นะครับเป็นนวั
ครับผมอันนี้เดี๋ยวจะมาทดสอบ
ตกรรมลูกบอลดับเพลิงอัจฉริยะนะครับที่ผลิตโดยคนไทยเป็นลูกบอลที่ใช้งานสะดวกสบายนะครับแค่โยนลูกบอล Elite Fire เข้าในกองเพลิงหรือคุณผู้ฟังจะแขวนลูกบอล Elite Fire ไว้ในจุดสุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้นะครับเมื่อ Elite Fire เจอความร้อนเขาจะระเบิดตัวเองมานะครับสารเคมีที่ใช้ในการดับเพลิงก็ระเบิดออกมาดับไฟอย่างง่ายดายทีเดียวฝากถึงหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับพี่น้องประชาชนอยากได้ลูกบอล Elite Fire นะครับไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับโทรศัพท์มาหาเราได้นะครับ090 370 1013 แล้วก็0817908442ครับ
ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพและก็ยังสามารถที่จะเลือกชนิดของเลนส์นะครับเป็นเลนส์กระจกเลนส์ progressive เลนส์ multi-coat ครับสามารถที่จะเลือกได้ราคาต่างกันคุณภาพก็ต่างกันแต่เลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าเขื่อนธานีครับ
โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับเป็นโรงพยาบาลที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับในเรื่องของการช่วยเหลืออุบัติเหตุฉุกเฉินนะครับพร้อมทั้งบุคลากรทางการแพทย์นะครับที่มีความเชี่ยวชาญทีเดียวนะครับโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งเดียวในจังหวัดอุบลราชธานีที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการตรวจเชื้อ ไวรัสโคโรนา 2019 นะครับจากทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับและก็เป็นแห่งแรกของอีสานใต้ด้วยนะครับที่นี่ก็ให้บริการเรื่องของการตรวจเชื้อโควิด -19 รู้ผลทันใจทีเดียวนะครับรวมทั้งเครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจเชื้อนี้ทันสมัยทีเดียวนอกจากนั้นนะครับยังเป็นสถานที่กักตัวนะครับเฝ้าระวังผู้เดินทางกลับจากต่างประเทศให้บริการชาวต่างชาติและก็ชาวไทยที่จะเข้าราชอาณาจักรนะครับโทรศัพท์สอบถามได้เลยนะครับที่โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานี 045280040 นะครับแล้วก็ 045280055 ครับ
ครับ นี่ก็แล้วก็ขณะเดียวกันนะครับการตรวจโควิด -19 เองถึงแม้ว่าตอนนี้จะเริ่มมีวัคซีนแล้วนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะ
ใช่ครับ
ครับผมสามารถที่จะไปตรวจได้ครับ